สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ เลิกงามยามดี <laughs> หลังจากห่างหายกันไป3-4 มื้อ5 มื้อครับมื้อนี้มาส่งรถแบบแดดเลยว่าซั่นป้าเดด <laughs> วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ LC 018 SP นะครับของพี่พิชัยนะครับ อยู่บ้านหน้าสนวนตำบลจรัส นะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับถิ่นสร้างใหญ่ อยู่ต่อกับวัดไผ่พัฒนาหลวงปู่สวงนะครับ อยู่ใกล้ๆกันออกจากนั้นมา2 โล 3 โลนะครับ บ่ไกลบันไดอันนี้พี่เพิ่นเอาอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ใบมีดดันดินกับพานพ่วนนะครับพานนี่เป็น225 อีโปนะครับไทยลึกยังแกนโลกคือกัน <laughs> นะครับขัดถ่ายบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวเอาไปใส่ในโฮมนะครับ เดี๋ยวพร้อมตั้งพานตั้งยังให้เราเรียบร้อยเลยนะครับมาทานเงือ นี่ อันนี้พี่เพิ่นยืนไฟแนนซ์มือบ้านนะครับไฟแนนซ์เขาตรวจเลยผลออกมือเศร้าส่งเลยนะครับ มาทาน <laughs> สำหรับโปรโมชั่นนะครับ พี่เพิ่นตั้งงบให้150,000นะครับ บ่อยากได้งวดย่อยบ่เอางวดย่อยแล้วว่า ครับเซลกาจัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ็ดเป็นรายปีล่วงหน้านะครับรายปีล่วงหน้าก็ เงิน140,000เอาไปดาวนะครับ ตั้งดาวอยู่140,000นะครับแล้วก็เป็นค่างวดล่วงหน้าอีก 44,695 บาท นะครับ
แล้วเมื่อไหร่บ่ครับว่า
รวมกันแล้วมันก็สิตกอยู่ประมาณ
บ่
184,000เกือบ185,000พุ่นละนะครับ
บ่
มันก็จะเป็นแบบงวดรายปีล่วงหน้านะครับ ปีที่1ถึงปีที่7จ่ายอยู่ 89,388 บาท นะครับ ปีที่8จ่ายอยู่ 44,695 บาท ไม่มีงวดย่อยนะครับ ใส่คนค้ำอยู่ผู้หนึ่งนะครับ วันนี้พอเรามาหารับรถ
ทุเรียนกับปาล์มบ่ได้เนาะครับเนาะ
ของแถมครับสองรถพ่วง
เรียนไผ่
เดี๋ยวเท่าไหร่ครับปีบางหัน
โอ้กำลังเป็นหน่วยได้2 ปี3 ปีปีแล้วได้ปีนี้ก็ได้กำลังได้อยู่200,000นี่
<laughs> นะเห็นบอกแล้วปลูกทุเรียนพร้อมเลย โวน
โอ้
พี่แล้วว่าเดี๋ยว600ลูกว่าสัน
ปีนี้
แล้วปีหน้าเขาจะยับไปอีกแน่นอนครับผมมันทำไมมันเจริญ แต่ต้นมันไงไปเรื่อยๆมันได้หลายบ่ครับ
มันมี มันใหญ่ไปเรื่อยๆมันก็ได้หลาย
เดี๋ยวหลาย ปาล์มก็เฮ็ดบ่ครับพ่อ
กระปังก็เฮ็ด
โอ้ ปาล์มก็เฮ็ดทุเรียนก็เฮ็ดได้เรา เฮ็ดหลายอยู่บ่ครับปาล์ม
ตั้ง40 ไร่ละมั้ง ยาง
<laughs> ปาล์ม
ยางก็บ่ให้คน
ยางก็อี
นี่
<laughs> โอ้ คือดู
สองคนนี่เห็นบอกบ่ไหว
โอ้
ง้อก็ง้อเอามาตัวนี้ก็เอามาให้ยังเอามา การข้างฟาร์มแน่ก็ ตักขี้งัวแน่
โอ้
คน พดน้ำลากต้นยา
พ่นยา
บ่แม่นเห็นบ่ว่าเอารถไปเดียวบ่ได้เฮ็ดนะ
<laughs> เราบ่ได้เฮ็ดหน้าเราว่าเฒ่าพ่อเราบอกนะครับ
10 ปี 10 ปีมันสิเสียอยู่บ่
ปาล์ม 40 นะครับ ทุเรียนจักต้นพ่อ
200
200 <laughs> ทุเรียน200ต้น
กำลัง
พี่เราว่าปีที่สองบ่ครับที่เก็บ
ปี ได้3 ปีปีนี้
เออปีที่สามปีนี้ ได้600ลูกว่าซั่นแล้วว่าโอ้
ปีนี้
เฉลี่ยแล้วก็
ไข่
ได้200,000กว่าอยู่ดอก ครับ ที่นี่มันก็สิได้เก็บซุปีเนาะพ่อเนาะ
เก็บทุกปี
เก็บซุปี เพิ่นเอารถมาไว้งัวก็เลี้ยง
ปีละล้านบาท
เมื่อวานเราบอกผมแล้วว่างัวเลี้ยง25ตัวแล้วว่า <laughs> ปาล์มอีก40ไร่ <laughs> แน่นอนแฮงนะครับพูดอ้ายเรามาแล้ว เราไปนำผู้ค้ำอยู่
ว้าวมาเต้น
โอ้ผู้บะนาบาวเป็นผู้ค้ำให้
เออ
ครับ นี่ละอุปกรณ์สองอย่างนะครับ ที่จริงโปรกับดาวเริ่มต้นอยู่ฟรีดาวน์นั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้อ้ายเพิ่นใส่เงินดาวน์บ่เอางวดย่อย นะครับ แม่งวดย่อยใส่ในงบ150,000เซลกาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นแบบรายปีล่วงหน้า ไม่มีงวดย่อยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่บ่อยากมีงวดย่อยก็สามารถปรึกษาได้นะครับ แต่มันสิได้ใส่เงินแหน่มันหาฟรีดาวน์บ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเอาค่างวดครึ่งหนึงนะครับของปีสุดท้ายแล้วมาจ่ายก่อนมือรับรถนะครับ ก็เลยต้อง ได้ใส่เงินมือรับรถนะครับ ประมาณนี้ มืออื่นนี่เซลกาส่ง อยู่อำเภอหนองฮีนะครับ หนองฮีหรือดอนฮีหนองฮี101นะครับไอ้เพิ่นมาซื้อเงินสดมื้อเช้านี่ L5018SP นะครับมื้ออื่นเพิ่นสิปั้นหน้าน้ำให้เบิ่งเลยครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> พอกันไหมมื้ออื่นนะครับ อยู่101นะครับ101คือเก่านะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ
ไปตักขี้งัว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ